เอ๊ะผมยังไม่เคยเขียน
ยังไม่เคย
แผนอย่างนี้ให้คุณเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับแต่ผมก็ดูจากเว็บเอาว่าเป็นยังไง
อ๋อ เดี๋ยวผมจะอธิบายแผนนะว่าแผนนี้ดีแล้วก็ดีกว่าที่อื่นดีกว่าอย่างไงนะคร่าวๆนะครับครับแผนการตลาดการเริ่มต้นก็เป็นแบบ Member แบบBasic Supreme Jumbo แล้ว Ambassador เขียนย่อๆนะครับแบบ Member ก็ลงทุน 2,125 บาทอันนี้มี 20 CV คะแนนที่1เหรียญเท่ากับ35 บาทที่นี่ให้นะครับ แบบที่ 2 แบบ Basic ก็คือ 8,325 บาท แบบนี้ได้ 125 CV นะครับ 24,775 อันนี้ได้ 300 CV นะครับ อันนี้ 35,075 อันนี้ได้ 400 คะแนนนะครับ 44566 นะอันนี้ได้ 500 CV นะคือการเริ่มต้นมีอยู่ 5 แบบนะแบบที่ดีที่สุดก็คือแบบ Ambassador แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่พร้อมเนี่ยเราก็แนะนำว่าเอาแบบ Basic แล้วมาอัปเกรดทีหลังได้ นะครับอัปเกรดยังไงเนี่ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะทีนี้มาดูผลประโยชน์นะ ผลประโยชน์ที่จะได้รับ 7 ทางทางที่ 1 จากการขาย บางคนชอบขายของ
อืม
นะอย่างเช่นตัวเอเดนเนี่ยกล่องหนึ่งเนี่ยราคาสมาชิก ราคาขาย 2,695 ก็มีกำไรจากการขายประมาณ700 บาทต่อกล่องบางคนชอบขายก็ไปขายนะฮะแต่ไม่ชอบขายก็บริหารนะฮะรายได้ทางที่2ก็เรียกว่ารายได้จาก Fast Start Fast Start เนี่ย จ่ายตั้งแต่350 บาทจนถึง 8,750 นะฮะถ้าสมมุติว่า ใช้อยู่ตรงนี้ไปแนะนำใน A สมัครเป็นสมาชิกแบบ Basic นะก็ได้ Fast Start 875 บาทคือถ้าเกิดว่าแนะนำแบบ Member เนี่ยจะได้350เขียนตรงนี้แล้วกันนะแบบนี้ได้875แบบนี้ได้ 3,500 แบบนี้ได้ 7,000
อือฮึ
บางที่เนี่ยสมัครนะ ลงทุนประมาณ 30,000 แต่ได้ Fast Start แค่
อืม
3,500นะแต่ที่นี่ได้ 7,000 นะถ้าแบบนี้ได้8750 8,750 คือคนที่เข้ามาในธุรกิจเจอเน็ตเนี่ย
อือฮึ
ทำเดือนแรกเนี่ยได้เดือนหลักแสนเนี่ยเยอะมากเพราะอะไรฮะเพราะไปแนะนำ10
อืม
แอมเนี่ยก็ได้ 80,000 กว่าแล้ว บางบริษัท เปิดโค้ดประมาณ 60,000 แต่ให้แค่ 3,500 ก็มีที่นี่อันนี้ก็คือจุดเด่น นะจุดเด่นอีก นะครับครับอันนี้มีคำถามไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ข้อที่3อันนี้เด็ดเลยต้องให้สองแง่งเลย
อืม
นะครับก็คือ Cycle นะ Cycle เนี่ย จ่ายสูงสุดอยู่ที่ 3.9 ล้าน บาท ตอน1รหัส เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนนี้ทำรหัสเดียวพอไม่ต้องทำหลายรหัสเพราะเฉพาะรายได้ข้อนี้เนี่ยสร้างเพียง2ทีมนะสมมติว่าตัวเราอยู่ตรงนี้ไหม เรามีทีมซ้ายทีมขวา โต2สายเนี่ยมีโอกาสได้ถึง 3.9 ล้าน นับคะแนนลึก infinity ก็คือจะนับคะแนนแบบ300 600ได้เท่ากับ1 cycle หรือว่า 1,225 บาท หรือว่าเท่ากับ35เหรียญ นะจากข้างนี้300ก็ได้นะ ข้างนี้600ก็ได้กับข้างก็ได้คะแนนลึก infinity นะข้างนี้ก็ลึก infinity แล้วจุดดีก็คือว่า คะแนนล้นเนี่ยมันไม่ตัดทิ้งมันเก็บไว้ให้
อืม
นะเป็นแผนเดียวในโลกนะปัจจุบันนี้เนี่ยที่ เก็บคะแนนให้ไม่ตัดทิ้ง นะอันนี้คือจุดเด่นนะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผมแม็กอยู่ตรงนี้แล้วล้นแล้วครับตรงนี้มีคำถามไหมครับ
เออต้องรักษายอดไหมพี่
รักษายอดเงื่อนไขในการรับ3.9 ล้านเนี่ยอันนี้คำถามดีมากนะฮะ มีเงื่อนไขอยู่2ข้อข้อที่1คือรักษายอดอย่างน้อย30คะแนนหรือประมาณ1,000 กว่าบาทอยู่ที่เราเลือกสินค้าข้อที่2คือคุณต้องเป็นคิวก็คือต้องไปแนะนำซ้าย1คนขวา1คน
อืม
มีซ้ายคนหนึ่งขวาคนสมัคร basic ขึ้นไปนะอันเนี้ยมีสิทธิ์รับตรงนี้ถึง3.9 ล้าน ข้อที่4นะ อันนี้ก็ เด่นเหมือนกันนะก็คือเรียกว่า matching เนี่ยที่นี่จ่ายถึง7ชั้น นะชั้นลูกเนี่ย จ่าย 20% ถึง 30% นะครับตำแหน่ง เจดนะครับ เจด ก็จะได้ 20 ถึง 30%
อืม
นะ
ครับ
ครับเจดก็มีเงื่อนไขก็คือต้องแนะนำ8คน
อืม
นะจะใส่4คน4คนก็ได้หรือแต่อย่างน้อยข้างหนึ่งต้อง3นะ
ครับ
แต่2กับ6ไม่ได้
ครับ
อย่างน้อยข้างหนึ่งต้องมี3นะก็เป็น7นะครับครับจะ ได้ matching ชั้นหลานนะ 15% 10% แล้วก็5 5 5 5 ลงไปอีก4ชั้น นะครับ
อืม
จะได้ลงไปลึกกี่ชั้นอยู่ที่จะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับถ้าเกิดว่าจะได้ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งก็ต้องเป็นตำแหน่ง Pearl Pearl ก็แนะนำเพิ่มอีก4คนอันนี้มี8เลยไหม
อืม
แนะนำเพิ่มอีก4คนอาจจะเป็น6กับ6ก็ได้
ครับ
4กับ8ก็ได้หรือ3กับ9ก็ได้อย่างเงี้ย
อืมครับ
นะไม่ใช่แนะนำใหม่นะคือแนะนำเพิ่มอีก4 คน
เพิ่มครับ
นะครับ ตำแหน่งถ้าเราจะได้ matching ชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งนะเขาเรียกว่าตำแหน่ง Sapphire
อืม
Sapphire ก็ต้องทำให้12คนเนี่ย3กับ9เนี่ยเป็น Q หมายถึงว่าไปแตะอีกคนละ2คน
อืม
นะก็คือไปแตะซ้าย1ขวา ซ้าย1ขวา1อย่างเงี้ย นะมีซ้าย1คนขวา1คนเนี่ยก็เป็น Q
อืม
เป็น Q ก็จะได้ตำแหน่ง Sapphire ทีนี้ตำแหน่งนี้สำคัญยังไง คือจะเป็น ฐานในการขึ้นตำแหน่งต่อไปนะตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่ง Ruby Ruby ก็จะได้ชั้นนี้อีก 5%
อืม
นะ Ruby ก็คือเงื่อนไขก็คือต้องมี2 sapphire นะครับ แล้วก็มี200รอบ200รอบ ต่อเดือน
อือฮึ
นะตำแหน่งนี้ก็จะมีรายได้เนี่ย 300,000 up
ครับ
นะผมเดือนแรกเป็นตำแหน่งนี้เดือนแรกได้ 900,000 นะ ครับ คือตำแหน่ง Ruby เนี่ยบางคนทำเดือนหนึ่ง2เดือน3เดือนก็แล้วแต่ทีมนะครับเพราะว่า200รอบเนี่ย ก็ 200,000 กว่าแล้ว
อือฮึ
นะครับทีนี้การขึ้นตำแหน่งต่อไปจะได้ matching นี้อีกชั้นหนึ่งก็คือตำแหน่งเขาเรียกว่า Emerald Emerald ก็คือสร้าง4 sapphire แล้วก็มี500รอบ
อือฮึ
ตำแหน่งนี้ก็รายได้ก็ ประมาณล้านหนึ่ง ล้าน up นะครับ ตำแหน่งต่อไปเขาเรียกว่าตำแหน่ง Diamond ก็จะได้อีกชั้นหนึ่งนะ Diamond ก็ ต้องสร้าง6 sapphire นะ6 sapphire แล้วก็มี1,000 รอบ1,000 รอบนี่ก็ล้านกว่าแล้วเพราะฉะนั้น
อือฮึ
Diamond เนี่ยรายได้ไม่ต่ำกว่า1,500,000ต่อเดือน
ครับ
นะบางคนได้ถึง3 ล้านก็มี
อืม
นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือตำแหน่ง Double Diamond เหมือนปัจจุบันเนี่ยผมเป็น Double Diamond
อือฮึ
Double Diamond ก็คือสร้าง2คนเป็น Diamond
อือฮึ
มี2 Diamond แล้วก็มี 1,500 รอบก็จะเป็น Double Diamond นะตำแหน่งนี้เนี่ยมีรายได้5 ล้าน 5 ล้าน up นะ ต่อเดือน
อือฮึ
นะปัจจุบันนี้คนที่เป็น Double Diamond ตอนนี้มีประมาณ20รหัส
ทั่วโลก
Diamond นี่มีเกือบ 100แล้วก็จะมีตำแหน่ง
อือฮึ
Triple Diamond มีตำแหน่ง Ambassador มีตำแหน่งอีก 4-5 ตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องแผนการตลาดนะครับครับก็จะมี ข้อต่อไปข้อที่5ตรงนี้มีคำถามไหมครับ
ไม่มีครับ
ครับข้อที่5ก็รายได้ทางที่5เนี่ยเป็นรายได้เกี่ยวกับ one time bonus นะ one time bonus ก็จะมีรางวัลเงินสดนะตั้งแต่ 70,000 จนถึง 1,700,000 นะ 1,700,000 นะอันนี้ ก็ไม่ต้องซีเรียสขึ้นตำแหน่งก็เป็นเหมือนเงินรางวัลประจำตำแหน่งนะครับ รายได้ทางที่6อันนี้จุดขาย sales point ก็คือ 3% ยอดขายทั่วโลก
อือฮึ
นะเขาเรียกว่า pool bonus นะแต่คนที่จะได้เนี่ยก็คือตำแหน่ง Diamond and up ขึ้นไป
อือฮึ
นะ 3% ยอดขายทั่วโลกนั่นหมายถึงปัจจุบันนี้มียอดขายทั่วโลกเนี่ย100 กว่าประเทศเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้เป็น Diamond เราก็ได้ด้วย
ครับ
แต่จะได้ตาม volume ได้น้อยได้มากขึ้นอยู่กับทีมเวิร์ก
ครับ
นะปัจจุบันนี้ผมมีรายได้ข้อนี้เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณล้าน แต่ 3 เดือนเขาจ่ายทีนะ3
อืม
เดือนจ่ายที3 เดือนก็จ่ายมา3 ล้านบางทีก็3 ล้านกว่า ประมาณนี้นะครับข้อที่7ข้อสุดท้ายก็คือท่องเที่ยว ท่องเที่ยวต่างประเทศจะมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศอย่างน้อยๆ2 ครั้งนะ2 ครั้งต่อปีฟรีๆนะทำโปรโมชั่นนะครับก็แผนการตลาดคร่าวๆนะครับ7 ทางนะจุดขายจุดเด่นของแผนนี้ก็คือ Fast Start Cycle Matching ยอดขายทั่วโลกนะแล้วก็ท่องเที่ยวบางคนก็ชอบเที่ยวก็คร่าวๆก็เป็นแบบนี้นะมีคำถามไหมครับ ฟังดูแล้วดีไหมครับ
ดีครับ
เป็น Diamond ไหมครับ
เป็น
<laughs> นะโอเคครับ นะ Basic กับ Ambassador ต่างกันยังไงนะ Basic ถ้าเกิดว่าเป็น Basic เนี่ยคุณจะมีรายได้อยู่ประมาณ4 ข้อ นะ4 ข้อแต่ถ้าเกิดเป็น Ambassador เนี่ย นะคุณเหมือนกับว่าคุณได้เป็น Sapphire นะเป็น Sapphire คุณจะได้ matching 3 ชั้นตรงนี้เลย นะ3 ชั้น นะ นานถึง6 เดือน เหมือนกับซื้อตำแหน่งอ่ะเหมือนกับได้ตำแหน่ง6 เดือน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น Basic เนี่ย นะคุณก็ต้องทำคุณสมบัติถ้าคุณจะได้ matching
อืม
แต่ถ้าคุณเป็น Ambassador เหมือนคุณสมัครตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเป็น Ambassador เนี่ย เหมือนคุณเป็น Sapphire เลย
อืม
คุณมีสิทธิ์ได้ matching ชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลนเลย
อืมครับ
นะแต่ถ้าเกิดคนไหนที่ไม่พร้อมก็อาจจะต้องมาอัปเกรดทีหลังได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดพร้อมเนี่ยแบบ
ครับ
Ambassador ดีที่สุด
อืม
เพราะเราได้ตำแหน่งได้มีสิทธิ์ได้ matching เลยนะครับ
Give it one more chance. Honey, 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 give it one more chance.
ใครติดต่อมาเนี่ยเราจินตนาการยึดหลักการให้ คือเวลาคุยกับใครเนี่ย คุยให้กับคุยเอาเนี่ยเขาฟังรู้เรื่องมันสื่อสารกันได้
ถูก
เขาบอกว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยถ้าเกิดหน้ายิ้มเนี่ยเสียงมันจะยิ้มนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องยึดหลักการให้ ถ้าเกิดว่าครั้งแรกคุยกันแล้วประทับใจแล้วครั้งต่อไปมันก็จะมี ถูกไหม
จะบอกพี่ธเนศเนี่ยเป็นคนที่ไม่มึงถือว่ามือกับแกเป็นแค่แม่ทีมแต่ว่าผมรู้ว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยพี่ธเนศมีทั้งแนวคิดจิตวิทยา The Secret คือพี่ใช้พวกนี้หมดเลยอ่ะ ก็บอกเออก็รู้
ครับอ่ะทีนี้ผมจะดูให้คุณดูวิธีการซื้อโฆษณาในเพจทำไมต้องมีเพจเนี่ยมันเปรียบเหมือนเป็นถ้าเป็นรถก็เฟอร์รารี่อ่ะ คุณอยากโฆษณา500ก็ได้1,000ก็ได้10,000ก็ได้ หรือ100ก็ได้แล้วแต่คุณนะครับอ่ะมาดูการซื้อโฆษณาในเพจนะ อันนี้เพจผมเนี่ยนะฮะ เนี่ย ผมจะซื้อโฆษณาให้ดูนะ ซื้อโฆษณาก็กดไปตรงนี้ กดไปนะครับ คืออันเนี้ยซื้อโฆษณามาเรื่อยๆวันละพันวันละพันวันละพันนะฮะ วันละพันที่ผมซื้อเนี่ยนะ อันนี้มีคนเห็นเนี่ย680,000นะมีคนไลค์รูปเนี้ยตอนนี้เนี่ย60,000ได้นะ6-7 หมื่น นะครับ ทีนี้ในการซื้อโฆษณา โปรโมทก็กดเพิ่ม
Worrying, honey, give me one more chance. Worrying, honey, give me one more chance.